สวัสดี Tasmania ไม่เห็นทุกคนเลย ที่ซิดนีย์จะเป็นจักรยาน แต่ว่าที่นี่เป็นสกูตเตอร์ แล้วก็เด็กน้อยน่ารัก ถ้วยแบบนี้ชามแบบนี้ทิ้งตรงไหนขวด Apple cider สดๆอ่ะ มันเดินเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมเดินไปเรื่อยๆอ่ะ bye bye Tasmania ซื้อของฝากอีกแล้ว
อีกี้ชอบไกวสเกิร์ตแต่เบลดผู้บ่อยสงสัยไม่
เสียงทะเลสดชื่น
สวัสดีทุกคนวันนี้วันที่สี่แล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่ใน Tasmania อยู่เลยทุกคน
แล้วก็แยกกันเดินแล้วมาเจอกันตรงนี้ประมาณเที่ยง โอเคไหม
ไกด์ไกด์ของเราค่ะ
ใครจะไปตรงไหนอะไรได้หมดเลย
นี่คือเราอยู่ในเมืองแล้วนะคะ <laughs> อ่า เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในเมืองนะคะ หรือว่าใครจะเข้าไปที่เอ่อ art gallery ก็ได้ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน
ตอนนี้ดูจาก Google นะคะ อาจารย์ Google ของเราเนี่ยก็ช่วยเราได้มากเลยทีเดียวทุกคนตอนนี้ก็ได้
อืม
search ว่าจะไปตลาด
อืม
แถวนี้เขาก็ปรากฏว่าตลาดโชว์ขึ้นมา มีทุกวันเสาร์ตลาดชื่อคือว่า
ไม่เห็นทุกคนเลย ข้ามถนน <laughs> นี่ ปักหมุดเลยเดี๋ยวเราหลงกัน สีสวยน่ารักมากเลย คือแบบว่า เราต้องไปข้ามตรงทางม้าลายนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทางม้าลาย ตรงทางที่มีสัญญาณไฟให้ข้ามนะคะ กลัวโดนปรับ แล้วก็กลัวรถด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราข้ามตรงที่เป็นไม่ใช่ทางข้ามเนี่ย รถเขาเร่งมาชนเราเลยค่ะ <laughs> อุ๊ย มี feel แบบว่าเหมือนสนามหลวง ประธานขอนั่งพัก <laughs> อุ้ยทุกคนโชคดีมากเลย เราได้เห็นรถม้า ตรงนี้จะเป็นตลาดนะคะ ตลาดพื้นเมือง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปที่ตลาดตอนนี้ ดูวงดนตรีเล่นก่อนค่ะ วง วงน้องหนูเด็กน้อยน่ารัก
สวัสดีคนไทย
สวัสดีค่ะ น้องเบน เต้นกับพี่ไอซ์แล้ว ตรงนี้เป็นสกูตเตอร์ แบบว่าเอ่อโหลดแอปแล้วก็เสียเป็นรายชั่วโมงใช่ไหมอ่าตรงนี้นะคะ
ที่บ้านที่ซิดนีย์
ที่ซิดนีย์จะเป็นจักรยาน <laughs> แต่ว่าที่นี่เป็นสกูตเตอร์ แล้วก็มีหมวกกันน็อกให้ด้วยนะ น่ารักมากเลยอ่ะ บ้านเมืองเขาแบบ อืม ชิลอะชิลๆมากเลย ดู เป็นแถบเลยวางจอดกันไว้ตรงนี้สกูตเตอร์ เอาไปค่ะ ซ้อนมาเลยค่ะ ไปแล้ว เมื่อกี้นี้คุณลุงเฟี้ยวมากเลยปั่นจักรยานล้อเดียวแบบเนี้ย คุณลุงเก่งนะเมื่อกี้เฮ้ยมีคนนี้ด้วยนะคะ เช่าแล้วก็ขับชมเมืองนะคะ คันเหลืองๆของคุณลุงคนนี้นะคะ ก็คือให้เช่านั่งชมเมืองคนละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าดอลเป็นราคานะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ ยี่สิบนาทีสี่สิบห้าดอลนี่ค่ะ เก้าสิบนาทีร้อยห้าสิบห้าดอลหมาตัวเบ้อเร่อเลย ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาด
ตลาดนัดซาลามันค่า
สลัมมังคานะคะ ก็คือเป็นตลาดพื้นเมืองของ Tasmania นะคะ นี่ อยู่ข้างในนี้นะคะไปไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง ห้ามเอาหมาเข้าแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ค่ะ เขาดีเนาะเขามีบอกด้วยเนาะเผื่อบางคนงงอะว่าแบบว่าทิ้งตรงไหนนะ ถ้วยแบบนี้ชามแบบนี้ทิ้งตรงไหนขวดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีรูปแบบรูปตัวอย่างบอกให้เลยอะค่ะ มีตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ด้วยนะทุกคน คนแจกจ่ายแจกจ่ายเงินกันนะคะตอนนี้
ไปนี่ขอเจ๊ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราโอนให้
ไปค่ะ <laughs> อุ้ยทุกคนนี่เป็น Apple cider Apple cider สดๆอะสุดยอดเลย
Thank you.
นี่ค่ะ เรามา ร้านไอติมน่ารักมากๆเลยนะ เป็นรสอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะไอติมของเราได้แล้ว ของเราสั่งรส Lavender and Raspberry นะคะเอ้ย ไม่ใช่ Lavender and Blueberry Lavender and Blueberry นะคะ แล้วส่วนอันเนี้ยเป็นเอ่อไอติมช็อกโกแลตกับเบียร์ดำนะคะ นี่ช็อกโกแลต and stout นะคะ สวัสดี Tasmania Hot Apple Pie ร้านเราเองร้านเนี้ย นี่ อืม น่ากินมากเลยอะ
Coulis รู้จัก coulis ไหม Raspberry coulis
คืออะไรคะ
เป็นคล้ายๆน้ำเชื่อมราสเบอร์รี่
เหรอ
ไม่ไม่
เธอทำเหรอ เธอเรียนแล้วก็ทำแล้วใช่ไหม คนนี้เขาเรียนเป็นเชฟนะคะตอนนี้อ่า นู่นเขาขายเหล้ากันนะคะ ให้ยืนชิมกันตรงนี้เลย อุ้ยตรงนั้นซุ้มลาเวนเดอร์นะคะทุกคน อืม วิโดนผมพี่เปล่า จะว่าไปก็อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยไหม เบียร์บาดคอ
เบียร์บาดคอมากตอนนี้
<laughs> ของนี่ก็เป็นแบบเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์จริงๆอ่ะ อืม เหมือนกินสบู่
เท่ากัน
นี่นี่ไม่ได้เห็นพวกนี้นะ เห็นตุ๊กตาแล้วเนี่ย ได้แล้วล่ะ โอเค this one นี่ lavender oil นะคะ สามสิบดอล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพียวๆเลย Tasmanian Devil นะคะ นี่ไง Tasmanian Devil เดินง่ายเนาะ คือแบบว่าไม่ต้องกลัวหลงเลย ตอนแรกเรากลัวหลงเราก็เลยปักหมุดไว้ แต่ว่าเราเดินกลับมาที่เดิมได้ค่ะ มันเดินเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมเดินไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ย นี่ สวยเนาะ แล้วป้ายทะเบียนรถที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เหมือนจะเป็นแบบรูปอะรูปเสือ Tasmanian Tiger เป็นเหมือนกันทุกคันเลยนะคะ ถ้าลองสังเกตดูดีๆ บ๊ายบายทัสมาเนีย กลับกันแล้วค่ะวันนี้ ไปค่ะ แล้วห้องน้ำที่นี่นะคะ เขาก็จะบอกว่าให้ทิ้งกระดาษทิชชู่อะลงในชักโครกแล้วก็กดชักโครกไปได้เลย ห้ามทิ้งในถังขยะ ถังขยะก็คือทิ้งแต่ผ้าอนามัยนะคะ นี่นะคะ สานฝันวัยเด็กค่ะ อยากเป็น <laughs> แบบว่า พนักงานที่เขาเช็คอินนะ นี่ แปะ แปะจ้า แล้วก็รูดเลยจ้ะ รูดรูด แล้วตรงนี้มันก็จะติดกันเลย นี่ เรียบร้อย นี่มีหมีม่วงอีกแล้วนะทุกคน ซื้อของฝากอีกแล้ว ของที่ระลึก เอาตุ๊กตาไปให้หมดเลย <laughs> อุ้ยนี่ตัวใหญ่นี่ วอมแบตตัวใหญ่ เท่าไหร่ อุ้ย ม่วงอีกแล้วจ้า ม่วงมาอีกแล้วจ้า เขาดังเรื่องลาเวนเดอร์นะคะ ที่เนี่ยเขาจะมีทุ่งแบบนี้เลยนะ ทุ่งลาเวนเดอร์แบบนี้เลย ต้องไปวิ่งเล่นกัน <laughs> แต่ที่สนามบินแพงกว่าข้างนอกนะคะ ชาอะไรอ่ะ เป็นชา ชาลาเวนเดอร์ สิบหกบาท
ไม่มีค่ะ ที่นี่ไม่มี
เซตแก้วลาเวนเดอร์ และห้องน้ำที่สนามบินที่ Tasmania นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นไฟแบบนี้เลยนะ นี่เป็น water อ่ะ เฮ้ย เขานี่แรงมากเลยไอดู แล้วทำไม water ไอออกงั้นน่ะ อันนี้ soap นะคะอ๋อเป็นไง water คือแบบเป็นไฟอ่ะ ดีเลยอ่ะ แล้วก็เป่าตรงนี้เป่าแห้ง ปูเข้าไปนี่
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแมตมอต้นเป็นคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์กแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมีอะโซเฮอโซเฮอ
วันวันๆไม่เรียนตามภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือ เอ้าใส่ตื้อตึ๊ดเลยไม่ต้องยื้อเอาไว้คลึกเอาไว้คลื่นไหวหนีใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัว